ฝ้าเลือดคืออะไรและ 4 สาเหตุนี้เป็นตัวสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้าเลือด ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ค่ะ มาเลยนะคะ เป็นคำถามจากลูกค้าเช่นกัน ซึ่งสงสัยตัวเองอยู่เนี่ยเป็นฝ้าเลือดหรือเปล่า ดูยังไงและป้องกันดูแลรักษายังไงบ้าง ต้องอธิบายก่อนคำว่าฝ้าเลือดต้องเกี่ยวกับเลือดแน่นอน ใช่ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดนะคะ เส้นเลือดฝอยที่อยู่ใต้ผิวหนัง อยู่ลึกจนถึงผิวหนังแท้หรือว่าผิวหนังชั้นในสุด เกิดความเปราะบาง ปริแตก อักเสบ เลือดมันก็ซึมๆไหลออกมาเสียหายอยู่ด้านใน พอเยอะเข้าเยอะเข้าก็จะเห็นเลย พอเราส่องกระจกหรือว่ามองจากด้านนอกนะคะ จะเห็นเป็นสีชมพูใต้ผิว หรือไม่ก็เป็นรอยคล้ำ รอยช้ำ สีออกน้ำตาลแดง หรือว่าน้ำตาลเข้ม นี่แหละค่ะ เรียกว่าฝ้าเลือด กลุ่มลูกค้าที่เจอแบบนี้ก็ไม่น้อยเช่นกัน วันนี้ต้องมาดูเลยสาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดฝ้าเลือด สาเหตุแรกนะคะ นั่นก็คือแสงแดดแสง UV คนที่โดนแดดโดน UV เยอะๆ อันนี้ต้องระวังเลย ก็จะทำยังไงได้บ้างที่จะป้องกันครีมกันแดดค่ะ คุณต้องทาครีมกันแดด SPF 50 PA บวกบวกป้องกันไว้เลย วิธีทาต้องถูกต้องก่อนออกแดดทาเลย 2 ข้อนิ้วชี้ และช่วงระหว่างวันทาซ้ำทุก 2-3 ชั่วโมง ช่วงที่แดดจัดๆ 10 โมงจนถึงบ่าย 3 ตรงเนี้ยเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ หรือว่าถ้าเราจะต้องออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง ทาครีมกันแดดพกร่มไปด้วย หมวกปีกกว้างก็ใช้ได้ค่ะ 2 นะคะ สาเหตุก็คือการที่เราไปใช้ครีมขาวไวใสเร็ว อีกกลุ่มหนึ่งเช่นกันที่ลูกค้าเราบอกมาใช่เลย เพราะว่าเขาเนี่ยใช้มาต่อเนื่องเลย อยากจะขาวอยากจะใส ก็คือสรรพคุณของครีมพวกนี้ขาวไวใน 3 วัน 7 วัน และใช้อยู่เป็นประจำต่อเนื่อง ผิวจึงบางไวต่อแสงและเกิดฝ้าเลือดได้ 3 นะคะ สาเหตุก็คือการใช้ครีมมีสาร ในที่นี้ครีมมีสารคือสารประหลอด หรือว่าจะเป็นสารพวกสเตียรอยด์ กลุ่มนี้ก็มีไม่น้อยค่ะ ที่ลูกค้าเราบอกว่าเคยรักษาสิว พอรักษาสิวใช้ครีมสเตียรอยด์อยู่ เพราะว่าช่วงที่ใช้สิวยุบดี เขาก็เกิดอาการว่าจะต้องทาอยู่บ่อยๆ เพราะกลัวสิวขึ้น หยุดใช้บางทีก็สิวขึ้น จึงเกิดอาการผิวติดสาร พอใช้ไปเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆเข้า ผิวบาง ไวต่อแสงฝ้าเกิด แล้วฝ้าที่ของเขานะคะ ก็จะเห็นเลยเป็นรอยคล้ำๆช้ำๆ เขาบอกว่าเวลาสิวขึ้น โอ้โห ผิวบางมาก ดีปุ๊บ รู้สึกเลย เส้นเลือดข้างในก็เห็นชัด เป็นสีชมพูบ้าง ส้มๆ ช้ำๆ ข้างในแบบ เนี่ยเรียกว่าฝ้าเลือดค่ะ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นสาเหตุนะคะ และสาเหตุสุดท้ายสาเหตุที่ 4 นั่นก็คือการรักษาฝ้ามาผิดวิธี หลายคนก็ไปดูแลฝ้าพอเห็นฝ้ามันเริ่มขึ้นละ ไปลอกด้วยเคมี ไปกัดลอก ไปใช้สารแรงบ้างกรดต่างๆ มาพอกหน้าพอกผิว หรือไปขัดผิว จนทำให้ผิวบาง สังเกตไหมทุกคนจะเกิดการอย่างนี้เลย พอผิวบางไวต่อแสงฝ้ามันจึงขึ้น แล้วผิวข้างในก็เช่นกัน เส้นเลือดฝอยก็คือแย่ไปหมดเลยค่ะ อักเสบแตกอยู่ข้างในก็กลายเป็นฝ้าเลือด แบบนี้แล้วเราจะต้องดูแลนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าใครใช้ครีมพวกขาวไวใสเร็วอยู่ ครีมมีสารอยู่ อันนี้จะต้องงดใช้ค่ะ ไม่เอาแล้ว แล้วก็การรักษาฝ้าอย่างผิดวิธีไปผิดวิธีแบบนี้หน้าพังแน่นอน นอกจากฝ้าเลือดแล้วอาจจะได้ฝ้าถาวรกลับมาด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะสำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่ อยากจะดูแลอย่างปลอดภัยเห็นผลไม่กัดลอกแนะนำเลย 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนจากKETHYมีอย.ทุกตัวนะคะ ตัวแรกที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีนตัวนี้ตัวรีวิวจากลูกค้าเยอะมากๆสำหรับปัญหาฝ้าที่แก้ไม่ตก คนบางคนเนี่ยก็คือมาปุ๊บเนี่ยแพ้สารมาคล้ำมาก ผิวแห้งกร้าน ทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า แล้วก็เป็นฝ้าเลือด บางคนเป็นฝ้าฮอร์โมน บางคนเนี่ยก็คือจากการแพ้สาร ตัวเซรั่มตัวนี้คือตัวบำรุงที่ช่วยลด เม็ดสีเมลานินอย่างปลอดภัย ฝ้าเนี่ยเกิดจากเม็ดสีเมลานินข้างในนะคะ ตัวนี้คือตัวที่ไปถึงต้นตอเขาเลย และยังเติมน้ำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นอิ่มน้ำขึ้น ปัญหาคนที่แห้งกร้านผิวแพ้สารมาก็จะดีขึ้นด้วย ฟื้นฟูเซลล์ผิว และก็ลดอาการแสบแดง ตัวเซรั่มจะใช้เช้าเย็นนะคะ ร่วมกับการทาครีมกันแดด บีบีกันแดด KETHY SPF 50 PA บวกๆและสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจากKETHYสนใจชุดนี้ทักเข้ามาได้ค่ะ